ผู้ใดกำลังมองหาแนวไปอยู่ไปกิน ผู้ใดกำลังมองหาส้มงัวแบบห่อตองส้มงัวที่จริงใจใบตองแค่สองชั้นบ่หลอกบ่ลวงเด้อพี่น้องเด้อส้มงัวพ่อน้อยซอยเดิมนี้ค่ะ สิพามาบีเบิ่ง เนื้อแน่นๆ สีงามๆแบบนี้บ่มีดินปลาสอกปลาซิวจ้ะเพราะว่าดินปลาซิวเขาไว้ไปเฮ็ดบั้งไฟเนาะพี่น้องเราบ่เอามาใส่ในนี้ค่ะ นี่ สีสวยแบบนี้เพราะว่าเนื้องัวของเราสดใหม่จากเขียง พี่น้องเป็นเขียงที่อั่นมีกรมปศุสัตว์ควบคุมพร้อมเด้อจ้ะเขียงศรีโนรักฟาร์มแล้วจ้ะพี่น้องนี่เวลาเรากิน ลูกโดดแบบนี้ กระเทียมแบบนี้จ้ะอืมเป็นตาแซ่บบ่ล่ะจ้ะพี่น้อง หนึ่งชุดนะคะ ขายเป็นชุดค่ะหนึ่งชุดมีอยู่ห้าห่อจ้ะพี่น้องหนึ่งสองสามสี่ห้าหนึ่งร้อยห้าสิบบาทเท่านั้น พี่น้องท่านใดสนใจอยากได้ก็ฟ้าวพิมพ์คำว่าสนใจเลยเด้อจ้า แต่ละรอบเราเฮ็ดจำนวนจำกัดพิมพ์คำว่าสนใจได้เลยจ้า
สำหรับพี่น้องที่เบิ่งผ่านทาง YouTube ถ้าสนใจสินค้าโทรที่เบอร์ ศูนย์ หก ห้า สี่ เก้า ศูนย์ สี่ สอง สาม สอง ศูนย์ หก ห้า สี่ เก้า ศูนย์ สี่ สอง สาม สอง เลยเด้อจ้า